สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ดับเบิ้ล เอ Together Turkey กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เรามาอยู่กันที่เมืองไทยนะคะ ซึ่งที่พักของเราก็คือที่คอนโด เซเว่นซี นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำซึ่งติดกับห้องพักเลยเด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ ขอลงมาเล่นน้ำก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเย็นกัน ซึ่งเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆนะคะ ไปบุกร้านบุฟเฟ่กันไปดูนะคะว่าเด็กๆเขาจะมีความสุขมากแค่ไหนที่ได้กินอาหารไทยเป็นมื้อแรกแบบเต็มๆกันนะคะ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านปิ้งย่างกันนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาป่านะคะ ก็จะเป็นสไตล์บุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลกันนะคะ เราก็จะให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการตักอาหารทานกันเองนะคะ เพราะว่ามื้อนี้นะคะ แม่เอาตรงๆก็คือไม่รู้ว่าจะให้ทานอะไรกัน แล้วก็เราสำรวจจากแผนที่นะคะ ก็คือร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับที่เราพักกัน เราก็เลยพาเด็กๆมา ซึ่งเด็กๆนะคะ เขาก็จะมีความตื่นเต้นที่เขาได้ตักอาหารทานกันเองนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ตุรกีก็ไม่เคยเจอกุ้งแบบสดๆแบบนี้กันเลยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศบนโต๊ะอาหารของเรานะคะ ทุกคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตากินกันใหญ่เลยนะคะ เด็กๆนะคะ ก็จะชอบกินกุ้งมากเลยนะคะ ก็จะมีคุณอาเนี่ยแหละค่ะที่คอยแกะให้เด็กๆได้ทานกัน แล้วก็เป็นคนปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ ทานของคาวเสร็จแล้วก็ได้เวลามาต่อของหวานกันนะคะ
เอาดิ อาเจนเอาอะไรลูก มี mango มี watermelon อ่ะนุช นุช
ทานเสร็จเด็กๆเขาก็ขอนั่งรถต่อไปเที่ยวในตัวเมืองพัทยากันนะ ซึ่งครั้งนี้เองก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เด็กๆเคยมาเที่ยวที่นี่กัน
แต่ว่ามีคนตุรกีมาเที่ยวที่นี่หรือเปล่า
มีค่ะลูก
ของเล่นไหมอ่ะ
<laughs> มีของเล่นไหมล่ะ ไปดูซิมีของเล่นไหม นี่พีระมิด โอ้ เอาไป
เข้ามาเด็กๆก็ขอมาใช้บริการเครื่องชั่งน้ำหนักกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าที่ตุรกีไม่มีแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
อะไรคะสามสิบจุดสามอ่ะ
น้องหนู ไป สู
Bas önce çık üstüne.
อ่ะ
ใช่กี่เหรียญ
เรียนเดียวลูก โอ้โห สามสิบห้าจุดหนึ่ง อ่ะ ตัวบาบาไอ้บาบา use use
Kaç acaba?
โอ้โห İnanmıyorum ya. โอ้อา
ชอบมั้ย
Elini tut tut.
ปอม
doksan beş. Hadi gel.
มันมีลาบูบี้ด้วยอ่ะ
เออ ตัวไหนน่ารัก
หนูไม่รู้
อ่ะปะ
ไม่มีฮอตวิว
ฮะ
ไม่มีฮอตวิว
ไม่มี
ตอนนี้เราก็มารอบาบาแลกเงินกันก่อนนะคะ สาเหตุที่เราเข้ามาในพัทยาเพราะว่าเราต้องการที่จะมาแลกเงินกันนี่แหละค่ะ ซึ่งเรทก็ค่อนข้างที่จะได้น้อยนะคะ เพราะว่าตอนที่แม่เริ่มซักเสื้อผ้านะคะ เราก็ได้เงินปอนด์มานะคะ ตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก บาท แต่ว่าตอนนี้นะคะ ค่าเงินตกลงมาเหลือแค่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์เองค่ะ
แม่ถ่ายเล่นแม่ถ่ายเล่นแม่ถ่ายเล่นแม่ถ่าย
ไป
และตอนนี้เราก็จะนั่งรถกลับไปที่พักของเรานะคะ ซึ่งบริเวณที่เราผ่านมานี้ก็คือบริเวณหาดจอมเทียน ก็กำลังมีงานวางท่อกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นรถก็จะวิ่งได้แบบวันเวย์ รถที่ไปนะคะ ก็ไปส่งผู้โดยสารหมดแล้วก็จะเหลือเราแค่นั้นนะคะ เขาก็เลยต้องลงมาถามเรานะคะ ว่าตกลงจะไปที่ไหนกัน ซึ่งจริงๆ จุดมุ่งหมายของเราก็คือไปตามทางเส้นทางประจำที่เขาวิ่งอยู่แล้วนะคะ เขาก็วนไปส่งให้เราเรียบร้อย
ไปค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดิน
วันนี้เราก็จะกลับไปที่พักกันแล้วนะ
กลับไปยังที่พักเราอีกนิดหนึ่งนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันแรก
และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม
เดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปดูนะคะว่าเด็กๆเขาจะมีความสุขกันมากน้อยแค่ไหนที่ได้กลับมาเมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ